อำเภอหัวหินชะอำได้เตรียมผลักดันอุตสาหกรรม MICE City ค่ะ วันที่ 30 กันยายน 2514 ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อาจารย์วรินทร์ คเชนเดชา อาจารย์สาขานวัตกรรมการจัดประชุมและนิทรรศการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล นำเสนอรูปแบบและแนวทางในการที่จะเป็น MICE City ให้กับเมืองหัวหินและชะอำ อุตสาหกรรมไมซ์ซึ่งเป็นกลไกที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้วยการจัดการประชุมและแสดงสินค้า เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและระดับโลก เป็นการยกระดับเมืองและช่วยกระจายรายได้ให้เศรษฐกิจ สำหรับในการประชุมสรุปแผนงานการเกิดเป็น MICE City ทางนางวาสนาศรีกาญจนา นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ และนายชนัทพงษ์ธราธิก ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นผู้รับผิดชอบ ในการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนชุดเล็ก โดยจะนำตัวแทนจากทั้งจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และนำเสนอต่อทางผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไป